สวัสดีนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้กลับมาพบกับคุณครูข้าวเหนียวอีกแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของ อ่าเด็กๆได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ตอนนี้บ้านของครูฝนกำลังตกเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของ ฝนนะคะอ่าเด็กๆได้ยินเสียงฟ้าร้องกันใช่ไหมคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าทำไมฝนจึงตก และขณะที่ฝนตกเนี่ยมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปรับชมกันเลยนะคะ
ตอน หนูแฮปปี้สงสัยทำไมฝนจึงตก หนูแฮปปี้จ๊ะ หนูแฮปปี้ หนูแฮปปี้จ๊ะ อยู่ไหนลูก เข้าบ้านได้แล้วนะ ฝนจะตกแล้วจ้า
ค่ะแม่ เดี๋ยวหนูเข้าไปนะคะ
อ้าว ตายจริง พูดไม่ทันไรฝนตกพอดีเลย
มาแล้วค่ะ
ไปเล่นตากฝนแบบนั้นเดี๋ยวตัวก็เปียกเอาหรอก
เปียกนิดหน่อยเองค่ะแม่ <laughs> เออแม่คะ ทำไมฝนต้องตกด้วยล่ะคะ
ฝนตกก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรของน้ำจ้ะลูก
วัฏจักรของน้ำ ยังไงเหรอคะแม่
ที่ฝนต้องตกก็เพราะว่าไอน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆมันโดนความร้อนจากแสงอาทิตย์ก็เลยระเหยลอยขึ้นไปบนอากาศ เมื่อไปเจอกับความเย็นบนอากาศมันก็เปลี่ยนกลายเป็นละอองน้ำ พอละอองน้ำรวมตัวกันก็กลายเป็นก้อนเมฆที่เราเห็นกันบนท้องฟ้านั่นแหละจ้า พอก้อนเมฆลอยสูงขึ้นสูงขึ้น ละอองน้ำก็จะยิ่งเกาะตัวกันมากขึ้น แล้วก็กลายไปเป็นหยดน้ำ พอหยดน้ำหนักขึ้น มันก็จะลอยต่ำลงมาเรื่อยๆ เมื่ออากาศบนท้องฟ้าพยุงกลุ่มหยดน้ำพวกนี้ไม่ไหว ก็เลยตกลงมาเป็นฝนแบบที่ลูกเห็นนี่แหละจ้ะ ไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองไปสู่ทะเล มหาสมุทร และวนเวียนเช่นนี้เป็นวัฏจักรไม่สิ้นสุดจ้า เข้าใจไหมจ้าลูก
เข้าใจแล้วค่ะแม่
ทีนี้ก็ไปอาบน้ำได้แล้วนะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา
ค่ะแม่
อ่า เด็กๆดูจบไปแล้วนะคะ เด็กๆดูแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมฝนจึงตก เด็กๆได้สังเกตไหมคะว่าขณะที่ฝนตกเนี่ยมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างคะ อ่า อย่างแรกเลยนะคะ คือฟ้าร้อง เด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ ตามมาด้วย ฟ้าแลบนะคะ เด็กๆ ถ้าฝนตกรุนแรงขึ้น ก็จะทำให้เกิดฟ้าผ่าได้นะคะ ดังนั้นเด็กๆไม่ควรที่จะออกไปวิ่งเล่นนอกบ้านนะคะ ขณะที่ฝนกำลังตกกันนะคะ อ่า ถ้าฝนตกเด็กๆจะมีอุปกรณ์อะไรในการกันฝนบ้างคะ วันนี้คุณครูขอสั่งการบ้านนิดนึงนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปคู่กับอุปกรณ์ในการกันฝนนะคะ เด็กๆ อ่า วันนี้ครูต้องไปก่อนแล้วนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย